สวัสดีครับท่านผู้ชม NotebookSPEC ที วี กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ครับเรามีทิปดีๆมาฝากกันนะครับ ห้า สาเหตุของโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ของท่านเนี่ยครับ เกิดระบบแฮงก์หรือว่าเครื่องค้าง เป็นมาจากอะไรนะครับ แล้วก็มาพร้อมวิธีทางแก้นะครับ ที่ทีมงานจัดมาให้ อันแรกครับ เป็นเพราะว่าเราติดตั้งโปรแกรมเยอะไปนะครับ ซึ่งในบางครั้งครับ เราโหลดมาแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมฮะ เรากลับลืมลบนะครับ เพราะฉะนั้นครับ วิธีแก้ที่ถูกวิธีครับ เราต้องเข้าไปที่ Control Panel นะครับ ไปที่โปรแกรม and Feature เข้ามาจะเป็นหน้านี้นะฮะ มันจะมีบอกทั้งหมดใช่ไหมฮะ ว่าโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องของเราทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็ไล่ไปดูฮะ บางครั้งเราจะลืมแล้วใช่ไหมฮะ ว่าอันนี้ยังอยู่ในเครื่องของเรา เราก็กดไปที่ uninstall ได้เลยนะครับ เครื่องก็จะทำการล้างระบบล้างอะไรทั้งหมดเกี่ยวกับโปรแกรมนั้นเนี่ยให้หมดไปจากเครื่องของเรานะครับ ดูวิธีที่สองครับ วิธีที่สองเนี่ยเกี่ยวกับแรมฮะ เคยเจอปัญหานี้ไหมฮะ เมื่อไปซื้อคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรของท่านเมื่อครั้งแรกเนี่ย เราจะคิดว่าแรมเนี่ยครับ ขนาดนี้น่าจะพอต่อการใช้งาน แต่แท้ที่จริงแล้วครับ คือไม่พอต่อการใช้งานครับ พูดง่ายๆ คือโปรแกรมเหล่านั้นก็จะจับจองพื้นที่ในแรมของท่านให้ค่อยๆหมดไป ค่อยๆหมดไป เพราะฉะนั้นครับ วิธีแก้ที่ดีที่สุดครับ แนะนำเลยครับ คือการเพิ่มแรมฮะ หลายๆคนถามว่าใช้โปรแกรมพวก RAM Booster หรือ Memory Optimize เนี่ยในการช่วยจัดการและก็แก้ไขได้ไหม คำตอบคือได้ครับ แต่จะไม่มีความเสถียร เพราะว่าเป็นการแก้ไขเพียงชั่วขณะเท่านั้นครับ สักพักหนึ่งอาการผิดปกติของแรมก็จะมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นครับ แนะนำเลยครับว่าให้เพิ่มแรมเข้าไปนะครับ อันที่สามครับ เป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานครับ เกี่ยวกับไวรัสมาแวร์อะไรต่างๆ ที่เข้ามาอยู่ในเครื่องของคุณนะฮะ วิธีง่ายๆฮะ ใช้โปรแกรมแอนตี้ไวรัสอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าดีที่สุดสำหรับเครื่องของคุณนะครับ แต่ที่สำคัญคือต้องหมั่นอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ อัปเดตไปฮะ เพื่อที่จะได้มาตอบโต้กับไวรัสตัวใหม่ๆ ที่ผุดเพิ่มขึ้นมานะปัจจุบันนะครับ อันที่สี่นะครับ เกี่ยวกับพัดลมกันบ้างครับ พัดลมบางครั้งไม่ทำงานนะครับ ส่งผลฮะ ส่งผลต่อการระบายความร้อนของฮาร์ดดิสก์โดยตรงครับ เพราะฉะนั้นครับ วิธีแก้มีทางเดียวเท่านั้นครับ เปิดโน้ตบุ๊กทำความสะอาดพัดลมครับ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ อันสุดท้ายครับ ฮาร์ดดิสก์มีปัญหาครับ วิธีแก้มีอยู่สองกรณีนะครับ ถ้ากรณีที่ไม่ร้ายแรงมากเนี่ย อาจจะใช้พวกเครื่องมือที่เป็นซอฟต์แวร์สแกน และทำให้ฮาร์ดดิสก์ทำงานได้อย่างปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่อย่างที่สองครับ คือเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ไปเลยฮะ แน่นอนครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายแต่มีข้อดีมากกว่าครับ เพราะนอกจากจะได้ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่แล้วเนี่ย ยังได้ความจุเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย เอาไปใช้ได้เลยฮะ ห้า วิธีนี้ แต่ว่าในบางครั้งฮะ ทีมงานขอแนะนำเลยว่า ถ้าเกิดใช้ ห้า วิธีนี้แล้วไม่ดีขึ้นนะฮะ ก็คงต้องเปลี่ยนตามวาระไปนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ NotebookSPEC ที วี นะครับ สวัสดีครับ